เอาละครับ สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey นะฮะ และคลิป Pokemon Go เช่นเคยครับนะครับทุกคนครับมาอัปเดตข่าวเดือน สิบเอ็ด นะครับ พฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบห้า ไปด้วยกันนะครับผมนะวันนี้มาลุยกันเลยครับผมโพสต์วันแรกถือว่าทัน <laughs> สำหรับโปเกมอนเด่นเดือนนี้นะครับผมนะก็มีทั้งหมด สี่ ตัวนะเออตัวกลางนี่เด่นได้เหรอ <laughs> อีวุยไดแม็กนะครับผมเมกาบันกิลาสนะแล้วก็สตินเดอร์ทั้ง สองฟอร์มนะครับทุกตัวมีโอกาสลุ้น shiny เนาะนะครับเนี่ยทุกคนเขาชอบปล่อยมอนที่เป็นกิกาแม็กได้มาเป็นไดแม็กเนี่ยผมก็มโนต่อตลอดนะครับว่ามันมีโอกาสมากๆเลยด้วยที่สามารถแปลงมอนที่เป็นไดแม็กให้เป็นกิกาแม็กได้โดยใช้ของสักอย่างหรือเป็นการฝึกมอนหรืออะไรสักอย่างอ่ะเพื่อจะอัพขั้นมันได้นะสำหรับตัวที่อัพได้เนาะอันนี้คือแบบ มันน่าจะเป็นไปได้อะนะครับเนี่ยยิ่งทำให้ผมมโนมากขึ้นนะครับผมเออตั้งแต่ไอตัวอะไรนะคาฟูแล้วนะครับผม เช่นเคยนะครับผมใช้ Art Official นะขออนุญาตไล่ไปเลยนะครับผมนะเออไม่เรียงไม่อะไรแล้วไปอ่านได้ฟังนะครับผมนะเผื่อแบบใครไม่มีเวลามานั่งอ่านนะก็ฟังเอานะครับผมเนาะนะครับสำหรับเรื่องแรกนะครับ Battle Max นะครับผมนะ Battle Max เดือนนี้นะครับก็ทุกวันจันทร์เนาะนะครับก็จะมีมอนหนึ่งตัวนะเกิดขึ้นทุกเสาร์ Power Spot นะครับผมนะหลังจากนั้นก็จะอยู่ไปอีกอาทิตย์หนึ่งโดยจันทร์แรกนะครับผมวันที่ สามถึงเก้าพฤศจิกายนนะจะเป็นไมกะนะครับผมไดแม็กเนาะแล้วก็ สิบถึงสิบหกพฤศจิกายนนะเป็นลาสไดแม็กครับ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสามพฤศจิกายนนะครับผมเป็นสตินเดอร์ไดแม็กนะครับทั้งสองฟอร์มเลยเนาะเสียงสูงเสียงต่ำนะครับแล้วก็อีวีไดแม็กนะครับผมยี่สิบสี่ถึงสามสิบพฤศจิกายนนะครับผมนะแล้วก็ดารุมะกะมาทำไมวะเนี่ยทำไมมันวันที่หนึ่งงงมากหนึ่งถึงเจ็ดธันวา ต่อกันด้วยบอสห้าดาวประจำเดือนนี้นะบอสจะ refresh ทุก สิบโมงในแต่ละวันตามนี้นะครับสี่ถึงสิบเอ็ดพฤศจิกายนนะครับผมไลโคเอนเตซึคุนนะครับสามหมานะฮะมากันครบนะแล้วก็ สิบแปดถึงยี่สิบห้าพฤศจิกายนนะเป็นฮีทรานนะครับผมแล้วก็ ยี่สิบห้าถึงสองธันวานะครับเป็นโคบาลอนเทราคิออนวิลิซิออนนะเออแก๊งซอสออฟจัสติสนะมากันครบครบนะครับเป็นตามนี้เลยนะทุกตัวมีโอกาสลุ้น shiny นะใครยังไม่ได้ตัวไหนก็เตรียมตัวลุยได้เลยนะครับครับทุกคนต่อไปนะครับบอส Mega ประจำเดือนนะครับผมบอส Mega เดือนนี้ก็ต้องบอกว่าเยอะมากนะครับผมเออแบบว่าสมกับโปเกมอน ซี เอ นะที่เอา Mega กลับมาเออสนุกมากๆผมเล่นจบแล้วนะใครยังไม่ดูไลฟ์ฝากไปดูด้วยนะฮะ <laughs> ขายของนิดนึงนะโดยเฉพาะไลฟ์สุดท้ายนะครับโอ้โหที่สุดของเกมมาอยู่ตรงนั้นนะครับผมทุกคน <laughs> ทุกคนฮะอันนี้ก็นี่นะครับสี่ถึงสิบเอ็ดพฤศจิกายนนะครับผมนะเมกาสเปียเมกาไคลอสนะแล้วก็เมกาเฮลิคอสนะแนะนำให้ตีเฮลิคอสนะบ้านเราไม่มีนะครับผมทุกคนเออมันเป็นมอนทวีปนะครับแนะนำเลยตัวนี้นะจัดหนักๆได้เลยนะครับแล้วก็ สิบเอ็ดถึงสิบแปดพฤศจิกายนนะเป็นบันกิรัสแล้วก็ทิลลิสนะครับเออบันกิรัสน่าสนใจมากนะใครจะหาตัวไปเล่นนะครับตัวนี้ตัวดีมากนะครับผมแล้วก็ สิบแปดถึงยี่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับผมเมกาเดนริวนะฮะแล้วก็เมกาไลโวนนะครับจบท้ายเดือนนี้นะครับยี่สิบห้าถึงสองธันวานะครับผมเมกาเพเทล่าเมกาชาเลมแล้วก็เมกากราเบียสนะครับลุยกันได้นะใครต้องการตัวไหนนะฮะจากนั้นนะครับผม Spotlight Hour นะคือชั่วโมงที่จัดขึ้นในทุกวันอังคารนะครับผมหกโมงเย็นถึงทุ่มหนึ่งนะก็จะมีมอนหนึ่งตัวเกิดขึ้นเยอะเป็นพิเศษนะแล้วก็มีโบนัสกิจกรรมในวันนั้นด้วยนะครับผมมันก็มีโอกาสลุ้น shiny แหละบางตัวนะครับผมแต่ก็ไม่แนะนำให้ ไปคาดหวังนะจริงๆนะมันเล่นเอาโบนัสซะมากกว่านะครับผมเนาะอังคารแรกนะอังคารที่สี่พฤศจิกายนนะครับผมอยู่กับบีเดิลนะครับโบนัสในวันนี้นะครับ transfer แล้วได้ลูกอมคูณสองครับวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนะผมเนมาชูนะครับโบนัสในวันนี้นะวิวัฒนาการ เอ็กซ์ พี คูณสองครับแล้วก็สิบแปดพฤศจิกายนนะผมยามิรามินะครับผมโบนัสในวันนี้นะจับแล้วได้ Stardust คูณสองครับแล้วก็ปิดท้ายเดือนนี้นะครับด้วยสึรุกุนะครับผมเอ่อโบนัสในวันนี้นะจับไปได้ เอ็กซ์ พี คูณสองครับก็ทุกตัวมีโอกาสลุ้น shiny นะครับผมนะแล้วก็ที่เป็นสัญลักษณ์ลูกศรชี้ขึ้นนะสองสีนั้นคือมีโอกาสได้พลังงาน Mega นะครับหลังจากจับมอนในชั่วโมงนี้เนาะนะครับเป็นของสเปียร์แล้วก็ของยามิรามินะครับต่อกันเรื่องชั่วโมงตีบอสนะครับผมชั่วโมงตีบอสเดือนนี้นะครับก็จะล้อตามบอสปกตินะครับที่พูดไปเมื่อต้นคลิปนะครับผมเนาะโดยชั่วโมงตีบอสนะจะจัดขึ้นในทุกวันพุธนะครับผมหกโมงเย็นถึงทุ่มหนึ่งนะก็จะมีบอสหนึ่งตัวนะครับก็จะมีบอสหนึ่งชุดนะเออต้องบอกงี้นะนะ <laughs> เกิดขึ้นตามยิมนะถ้าไม่โดนไข่แทรกนะครับผมเนาะแล้วก็จะรีทุกๆครึ่งชั่วโมงนะถ้าตามที่ผ่านมาถ้ายังไม่โดนหักหลังเดือนนี้เนาะ <laughs> ก็พุธแรกนะผมพุธที่ห้าพฤศจิกายนนะเป็นไลโคเอนเต้ซุยคุนนะครับผมจากนั้นนะพุธที่สิบเก้าพฤศจิกายนนะครับเป็นฮิตรานนะครับผมแล้วก็ยี่สิบหกพฤศจิกายนนะครับเป็นโคบาลอนเทราคิออนแล้วก็วิลิซิออนนะครับทุกคนสังเกตนิดนึงนะครับข้อสังเกตนิดนึงครับวันที่สิบสองนะครับผมเนาะมันจะเข้าดาวสู่ช่วงของ Go Wild Area Global นะครับผมนะอาจจะมีบอสพิเศษนะครับตั้งแต่วันที่สิบถึงสิบสี่หรือเปล่ายังไม่ได้ไปดูเลยนะครับผมนะเออเนี่ยนะครับสังเกตว่าวันที่สิบสองจะไม่มีชั่วโมง raid hour นะแต่ว่าผมคิดว่าเป็น raid week เลยเหมือนเดิมนะครับผมทุกคนถ้าไม่มีผิดก็ขออภัยด้วยนะครับไม่รู้เหมือนกันยังไงอ่ะมันไม่เห็นอัปเดตมานะครับผมมันหายไปจริงๆเห็นไหมวันหนึ่งนะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายนะก่อนจะไปเข้าเนื้อหากิจกรรมนะครับผมนะโปเกมอน Shadow นะครับเดือนนี้นะก็จะเป็น Shadow Latios นะครับผมนะเกิดทุกวันหยุดสุดสัปดาห์เสาร์อาทิตย์นะครับผมนะใครอยากได้ตัวนี้นะครับ Purify ร้อยอะไรก็หากันได้นะครับผมเนาะแล้วก็กิจกรรมนะผมสำหรับเดือนนี้นะจริงๆวันนี้เลยนะทุกคนวันที่หนึ่งนี้เลยนะฮะบ่ายสองถึงห้าโมงเย็นนะครับผมนะมีกิจกรรมตีบอสนะกีกาแม็กนะครับผมนะน้องขยะนะครับผมนะเรามีนัดที่มอทอเหมือนเดิมนะฮะบ่ายสองถึงห้าโมงเย็นนะผมทำนัดไว้ในแคมป์ไฟแล้วนะใครยังไม่เข้าแคมป์ไฟก็ทักมาได้นะผมทาง Facebook Fanpage ก็ได้นะนะครับผมจะได้เข้าไปแคมป์ไฟแล้วก็จะได้ไม่พลาดกิจกรรมต่างๆที่เราจัดขึ้นที่มอทอเนาะนะครับสี่ถึงเก้าพฤศจิกายนมีกิจกรรมป่าต้องมนนะฮะน่าจะเกี่ยวกับน้องเห็ดนะครับผมเนาะแล้วก็สิบถึงสิบสี่นะครับสู่ธรรมชาตินะครับผมนะเออ back to the wild เหรอแล้วก็สิบห้าถึงสิบหกนะครับผมนะอันนี้ก็ Go Wild Area ทั่วโลกนะครับเป็น global นะครับสองพันยี่สิบห้าเนาะนะครับเราก็จะได้จับไมตี้กันอีกรอบนึงนะครับผมว่ามันเป็น Event ที่สนุกมากสำหรับผมเนาะผมไม่รู้ว่าคนอื่นจะคิดยังไงแต่สำหรับผมนี่ไมตี้โปเกมอนกับซาฟารีบอลนี่คือที่สุดและสนุกมากนะครับผมเนาะสิบแปดถึงยี่สิบสองพฤศจิกายนนะครับเป็นไฟฟ้าแรงสูงนะครับทุกคนมันมีสุดสัปดาห์ Battle Max สองอันนะครับผมวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่พฤศจิกายนนะครับแล้วก็ยี่สิบเก้าถึงสามสิบพฤศจิกายนนะครับเป็น อี วี ตัวหนึ่งถ้าจำไม่ผิดนะครับผมเนาะแล้วก็ยี่สิบห้าถึงสามสิบพฤศจิกายนนะครับเป็นช่วงเวลาแห่งศึกชี้ชะตาไม่รู้ว่า Event อะไรวะเออยี่สิบห้าถึงสามสิบเนาะนะครับแล้วก็ Community Day นะครับปิดเดือนนี้กันด้วยวันที่สามสิบพฤศจิกายนเลยนะครับเจอกันอีกทีสิ้นเดือนนู้นเลย <laughs> Com Day เดือนนี้ยังไม่ประกาศว่าเป็นตัวอะไรเนาะนะครับเอ่อทุกวันที่เป็น Event น่ะที่มันเป็นเสาร์อาทิตย์นะครับทางทีมเรานะ SmartMonkey นะก็ไปจัด Event อยู่ที่มอทออยู่แล้วนะครับผมนะใครสะดวกใกล้แถวนี้ก็มาเล่นกันได้นะผมนะแล้วก็ Event แบบว่า Com Day ก็จะมีแจกของพิเศษนะเป็น collectible card ของช่องเรานะครับผมมารับกันได้นะครับผมในทุกๆ Event Com Day เนาะนะครับผมใครอยากได้ก็สามารถมารับได้วันนั้นนะ ครับผมสำหรับ Event Update นะครับเดือน สิบเอ็ด นะพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบห้า ก็จบลงประมาณนี้นะครับผมยังไงก็ฝากกดถูกใจ Subscribe ด้วยนะครับ ใครอยากเจอกันนะอยากมาเล่นด้วยกันนะเรียนเชิญได้นะครับที่มอทรังสิตนะครับผมเนาะเราจัด Event กันเกือบทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะถ้าไหนมี Event ก็ไปเจอกันผมได้นะที่มอทนะเอ่อถ้ามี Event ไหนพิเศษที่ผมไม่ได้ไปผมจะแจ้งไว้ก่อนนะครับผมเนาะแต่ว่าก็มีคนดูแลพื้นที่ให้อยู่แล้วนะสามารถมาเช็คอินรับรางวัลฟรีได้นะครับผมเนาะโอเคผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้นะและที่ขาดไม่ได้นะขอบคุณ supporter ทุกคนนะครับที่สนับสนุนช่องเราในการทำคลิปนะครับตอนนี้ก็มี supporter ระดับนักผจญภัยโอ้โหน่ารักมากๆนะเออขอบคุณมากๆเลยนะตามชื่อที่ขึ้นนี่เลยนะครับผมนะใครอยาก support กันก็กดมาได้เลยนะครับระดับนักผจญภัยนะครับและแน่นอนนะครับทุกคนก็ support ผมได้นะไม่เสียตังค์สักบาทนะครับผมนะการเข้ามาดูคลิปบ่อยๆเข้ามาอย่าลืมกดไลค์ใจดีช่วยแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากช่องของผมด้วยนะครับฝากผู้รอดชีวิตทุกคนนะสำหรับทุกๆคอนเทนต์ที่โพสต์ไปด้วยนะวันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณคนดูทุกคนอีกครั้งครับ สวัสดี